มาต่อที่ความเคลื่อนไหวด้านตลาดธุรกิจรับสร้างบ้านกันบ้างค่ะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวมาจาก Natural Home ธุรกิจรับสร้างบ้านนะคะก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการเมืองนะคะเพราะว่ากลุ่มลูกค้านั้นก็ยังคงมีกำลังซื้ออยู่เพราะมีการตั้งเป้าของรายได้ปีนี้ค่ะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ นายจิรวัฒน์มาลีรักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Natural Home จำกัดกล่าวว่าแม้ว่าการเมืองจะยืดเยื้อมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าล่าสุดทางบริษัทยังไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากกลุ่มลูกค้ายังเป็นลูกค้าระดับบนที่สร้างบ้านในราคา ห้า ล้านบาทขึ้นไปซึ่งกลุ่มนี้ยังคงมีกำลังซื้อที่ดีอยู่ทั้งนี้ในปีที่ผ่านมาสามารถทำยอดขายได้ตามเป้าที่วางไว้คือ แปดสิบ ล้านบาทและปีนี้ก็ตั้งเป้าที่จะเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะอย่างไรก็ตามในปีนี้ราคาปลูกสร้างบ้านจะปรับสูงขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากภาวะราคาน้ำมันที่ดึงค่าขนส่งและวัสดุให้สูงตามไปด้วยสำหรับภาพรวมของธุรกิจรับสร้างบ้านนั้นยังคงมองว่าสามารถเติบโตได้ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากบ้านยังคงเป็นปัจจัยสี่ที่จำเป็นแต่บริษัทรับสร้างบ้านที่เจาะกลุ่มลูกค้าระดับล่างคือสร้างในราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทอาจจะต้องปรับตัวอยู่บ้างเนื่องจากลูกค้าจะชะลอการตัดสินใจมากขึ้นสำหรับกลยุทธ์ทางการตลาดในปีนี้ค่ะก็เริ่มมีการจัดแคมเปญในงาน Home Builder Focus ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าผู้บริโภคเนี่ย ท่านที่ชะลอก็ส่วนใหญ่บอกแล้วว่าจะเป็นใน segment ค่อนข้างบ้านไม่เกินสองล้านห้าแต่กลุ่มตั้งแต่ห้าล้านขึ้นไปเนี่ยเขาถือเป็นโอกาส เนื่องจากอะไรหนึ่ง ธุรกิจที่ทำอยู่มีมีเวลาเยอะขึ้นเวลาเยอะขึ้นก็ไปเลือกเลือกดูบ้านดูบ้านได้ใกล้ชิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนั้นมีเวลาลงลึกในรายละเอียดของตัวบ้านมากขึ้นทำให้เขาตัดสินใจแล้วก็เอาจังหวะเนี้ยทำวิกฤตเป็นโอกาสซะก็คือสร้างบ้านตอนที่เศรษฐกิจภาพรวมการบริโภคไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับจริงๆปัจจัยลบก็ต้องบอกว่าเรามีเรื่องของภาครัฐไม่ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่ตรงนี้มีการนำเข้าแบบ เอ็ม โอ ยู ก็ถูกกฎหมายทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังมีราคาค่อนข้างสูงเฉลี่ยหัว หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นสองพัน สองในภาครัฐเองในเรื่องของ ตำรวจยังไม่มีความเข้าใจหรือไม่ร่วมรวยในเรื่องของการตรวจสอบบัตรเนื่องจาก แรงงานต่างด้าวที่อยู่กับบริษัทเนี่ยถูกกฎหมายหมดก็จริงแต่พวกพาสปอร์ตเนี่ยทางบริษัทจะไม่ให้แรงงานเขาถือไว้เพราะว่ามันมีปัญหาหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการหายหรือการอาจจะหลบหนีหรือจะอะไรต่างๆประมาณประมาณนี้ครับทำให้เปลี่ยนนายจ้างหรืออะไรในการควบคุมง่ายขึ้นก็เก็บไว้ที่เราแต่เราก็จะมีปัญหากับทางตำรวจค่อนข้างสูง
พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจตลาดระดับบนเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ถ้าเรามองภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ก็ค่อนข้างที่ต้องจับตาเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าแรงหรือว่าต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะในส่วนของปัจจัยภายนอกที่มากระทบก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองที่ยังคงไม่นิ่งอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ